ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อหนอมบ่าวถนอมปากแปรครับ พาพี่น้องมาเที่ยวชมบุญบั้งไฟบ้านนาเลาครับตำบลหนองไฮอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามมาเบิ่งมาชมนำกันครับผมเป็นงานประจำปีบุญบั้งไฟเดือน6ครับผม มีบั้งไฟตะไลบั้งไฟแสนบั้งไฟ10ล้านครับอลังการงานสร้างตระการตาครับผม
คุณเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมืออื่นนะคะวันที่10นะคะก็สิมีบั้งไฟ10ล้านอยู่2บั้งนะคะก็คือบั้งแรกคือบั้งของวัดเวฬุวาสีแหละพี่น้องชาวบ้านและเราน้องผูกหาหมู่บ้านนะคะและก็บั้งไฟ10ล้านบั้งที่2นะคะจากชมเจริญนะคะเครือข่ายชมเจริญนะคะโดยคุณพ่อสุคุณเขตความครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นชมเจริญขนส่งนะคะบริษัทโลกสีชมเจริญไทยบุญจำกัดนะคะคุณสาธุการบุญเขตคุณตำรวจเสวียงหงนะคะคุณวัฒนบุญเขตนะคะคุณธนกรคุณโรลีเสวียงหงความครอบครัวนะคะบั้งไฟ10ล้านค่ะมี2บั้งด้วยค่ะพี่น้องบั้งไฟ10ล้านนะคะจากนั้นนะคะบั้งไฟแสน10บั้งค่ะพี่น้องค่ะบั้งไฟแสน10บั้งนะคะบั้งแรกนะคะบั้งไฟแสนบั้งแรกจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮนะคะโดยท่านนายกจราประพันธ์นะคะพร้อมโดยทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮค่ะบั้งไฟแสนบั้งที่สอง
ผมนำทายมาให้พี่น้องเบิ้งนี่ถึงสองมือครับเป็นมือแห่นะครับแล้วก็มือที่สองเป็นมือจูดครับผมเอา ติดตามให้ได้เบิ้งให้แน่กันแล้วกันครับผมก็สิได้ภาพงามๆมาให้พี่น้องแฟนๆได้เบิ้งได้ชมกันครับ นี่คือรูปบั้งไฟเอครับใส่รถลากจูงเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้บ่เป็นบั้งไฟจูดครับบั้งไฟเอบั้งไฟโชว์ความสวยงามครับโชว์กาบโชว์ลูกมันครับผมอาลีล่าการตกแต่งนะครับเบิ้งออกพี่น้อง สวยงามหรูหราตะการตาครับผม ขบวนแห่กองเหย้ากับมากันหลายขนาดละครับในเขตจังหวัดมหาสารคามอำเภอวาปีปทุมหลายตำบลน้ำกันนะครับผม
เวลา เดือนผ่านมาขอสัก เป็นที่แววปลายางปลาพัง นอนเศร้า ปากกีเขาของน้องมีแบกลูก ให้ดีใจน้ำแน่มาขอให้ดีใจน้ำแน่ให้แม่พอได้ทำให้เกิดกับบ้านดาในน้องคนนี้ยังอยู่บนท่านตาย
นี่ก็คือประเพณีงานประจำปีบุญบั้งไฟเดือน 6 ครับผมก็มีเกือบทุกตำบลทุกจังหวัดของภาคอีสานล่ะครับผมนะฮะเป็นงานประจำขอฟ้าขอฝนจากพญาแถนนะครับให้ปล่อยฟ้าปล่อยฝนลงมาถูกต้องตามฤดูกาลครับพี่น้องครับผม ผมบ่บรรยายหลายได้พี่น้องครับ ภาพมันฟ้องอยู่แล้วความอลังการงานสร้างครับผม เอามาถ่ายทำมื้อที่สองต่อครับ เอานี่หิวก็แวะกินไส้กรอกสักก็เด้อพี่น้อง บั้งไฟแต่ละคณะแต่ละซื่อนี่ก็มีสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับ เป็นบริษัทมาเองหรือเป็นฝ่ายบริษัทสนับสนุนครับผม นี่คือเทพเพลานะครับผม มีฝ่ายสนับสนุนสปอนเซอร์ใหญ่เพิ่นนะครับผม บั้งไฟ 10 ล้านครับ ขออภัยครับพี่น้อง ชื่อค่ายเพิ่นเทพเวลานะครับ เอาแม่ค้าตำกล้วยขายดีบ่ค่อยครับ หน้าฮ้านหมอลำซิ่งนี่แหละครับ ครับนี่ก็บั้งไฟแสนครับขึ้นห้านไปที่เรียบร้อยพี่น้องกำลังทำการขันเสือกแน่นๆขันปอแน่นๆครับเพื่อบ่ให้บั้งไฟโตนห่านก่อนเวลาเนาะ
และนี่ คือบังที่ห้า แต่จังใดก็ตาม บั้งไฟ10 ล้าน บั้งสุดท้าย สิขึ้นฐานจุดเวลา 17 นาฬิกา
มหาสารคามที่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเลา นาอนามัยเด้อ พอผู้เฒ่า
2 1
โป๊ะสปริงซิ่งครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้ โหมาควนแห้งครับ
พี่น้องอย่าตื่นแห้งไรเด้อครับเบิ่งข้างหลังนำสร้างตัวใหญ่เติบอยู่เด้อ <laughs> ครับ สร้างครับสร้างอยู่ข้างเวทีนี่เองนะครับ
เห็น เจ้าภาพครับลูกชายของเสียดิ่ง เจ๊ขาวเจ๊ขาวนี่ก็เป็น
แม่สาวนะครับ
สาวเป็น FC หมอลำตัวนี้ FC หมอลำทั่วประเทศไทย เดินสายฟังหมอลำมาจำเสียดิ่งมา Ladies and gentlemen, ซื้อทิ้งนิ่ง แหงคอตั้งบ่าเสียงปรบมือให้กับครอบครัวสุริยะด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ อบต.หนองไฮ 3 2หรือเปล่า หมุนตามเข็มนาฬิกาหัวตะเหลียวเห็นน้ำเพลิน ยะ เอามือชี้เลยครับท่านไหนที่มองเห็นครับชี้เลยครับคนข้างเคียงจะได้เห็น จะได้หลบทันซี่เลยครับ ซี่เลยซี่เลย 2 1 โอ้ ถ้ อาลาดินโดยตรง สุดยอดครับหันหน้าไปทางห้องเย็นอาลาดิน ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือให้กับน้องขุนเขาห้อง
ยายหนอมถ่ายรูปคู่บั้งไฟ10 ล้านครับก่อนสิขึ้นข้าง
นี่คือ ฮีต12คอง14ฮีตเดือน6คือบุญบั้งไฟ ตำนานนี้จะจารึกไว้อีกยาวนาน บั้งไฟ10 ล้านบ้านนาเลา พระเดชพระคุณท่าน พระครูเวรุธรรมโสพลเจ้าคณะตำบล
งามเลยครับ
รอบหนองใหญ่แห่งนี้แม้แต่มดก็ไม่มีที่จะเดินครับท่านผู้ฟังที่กำลังชมนำฟังการถ่ายทอด
ครับขณะนี้นะครับกำลังนำบั้งไฟ10
ไลฟ์สด
ล้านนะครับ ขึ้นฐานจุดพี่น้อง ครับ ถ่ายทอดสดนะครับ ให้พี่น้องทั่วโลกได้เบิ้งครับ
โอ้ โหเป็นความภูมิใจของเทพเวลาที่ใส่สีธงชาติให้กับบั้งไฟ10
ครับ
ล้านครับ นี่คือธงชาติไทยขีปนาวุธของคนอีสานครับเราไม่ได้รบกับผู้ต่อสู้หรือข้าศึก เราจะรบกับความแห้งแล้ง ดินแดนอีสาน เยอะแยะเลยครับ
ครับจังหวัดสารคามนะครับ ต่อไปนะครับจะมีรถไฟนะครับ รถไฟใต้ดิน
สร้างไว้อยู่นี่สวนผ้ากันไปต่อวันที่ซื้อ เพิ่นห้อง800,000มูนี่ไปต่อ500,000ปีเดียวได้ขึ้นครับพันเขาว่า คันแม่นเพิ่นลงให้เสียจังไหนบ่มีเข้าเด้อจังว่าสิจูงจังไหนบัดนี้ เป็นบริวารของบั้งไฟ10 ล้านสาธุ พี่น้องยก บ้านใกล้เคียง20-30 กิโลเมตรออกจากเฮือนมาเบิ่งเด้อ สุขความเจริญ เอาไป นี่คือบ้านนาเราที่เก่าคือวาปี และเป็น เดิมเรา เมือง ปทุม ตอนนี้เมืองวาปีปทุมคือเมือง ระดับแห่ง ครับ หนึ่งเดียว โลกครับใหญ่กว่านี้ไม่มีครับบั้งไฟ ท่านดูจะทำไปครับท่านดูหกไทยนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ ขึ้นไปแล้วสิ โชคเจริญ Ladies and gentlemen, the ซื้อชิงนิ่ง โชคเจริญ10 ล้าน บั้งไฟคือพี่น้องเอิ้นเอากันเด้อ เอิ้นเอากันเหลือบั้งไฟแสนอีกสองบั้งโยเอิ้นเอาไม่ได้จันมานั่นเด้อ โอ้ เบิ่งเด้อเบิ่งสักกันเด้อบั้งไฟยัง โอ้ โห
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาผ้าควรล่ะครับผมนำเก็บนำทายมาฝากพี่ฝากน้องกันครับ จะได้กับฝากติดตามบ่าวถนอมปากแปรครับผมนะ หักกันหน่อยๆแต่หักกันโดนๆครับไปเรื่อยๆเด้อไปเรื่อยๆคือรถขายองค์นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปก่อนนี่คือบุญบั้งไฟงานประจำปีของบ้านนาเลาบุญเดือน6ครับผมขอฝากขอฝนนะฮะตามประเพณีฮีตเก่าเฮามานะครับบ่าวถนอมจากลากันไปก่อนจะได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้นำครับผมการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองครับเฮ็ดในเฮ็ดหน้าเฮ็ดห่วงเฮ็ดสวนมานเข้ามานป่ามานสู่แนวได้คลิปนี้จากลาไปก่อนครับบ่เก็บบ่ไข่มีเงินใส่ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงจากไปก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ